รู้ไว้ประกันสังคมคำถามประกันสังคมจากทางบ้านนะครับส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเงินไม่เท่ากันนะครับดังนี้ เก้าพันสี่ร้อย บาท หนึ่งหมื่น หนึ่ง หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท นี่คือช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายหรือช่วง ห้า ปีสุดท้ายนะครับ ปีละ เก้าพันสี่ร้อย ปีละ หนึ่งหมื่น ปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ ไม่งงนะนี่คำถามนะครับ อ่ะ วันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูทุกท่านเอาไปใช้ได้นะครับ กับตัวท่านเองด้วยนะครับ หรือเพื่อนอยากจะคำนวณนะครับ ก็ เอาไปคำนวณได้นะครับ เพราะว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่เขาจะนำเอาไปทำค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ตัวเลขของ หกสิบ เดือนสุดท้าย เราก็สามารถหาค่าเฉลี่ยของเงินสมทบที่เราจะไปคำนวณได้นั่นเอง เงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนนะครับ ตลอดชีวิต ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ของระยะ อีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ สิบสอง เดือน ก็คือเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าสะสมครบ หนึ่ง ปีก็จะมามีการบวกเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้เราได้เงินบำนาญที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้น นะนั่นเอง เพราะนั้นเราไปคำนวณนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายกัน อันนี้คือ หกสิบ เดือนสุดท้ายที่ผมแจกแจงมานะครับ ให้กลาย เป็นจำนวนปีนะครับของแต่ละปี อย่างเช่น ปีที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาส่งมา เก้าพันสี่ร้อย นะครับ คูณ สิบสอง ก็เท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ปีที่สอง ส่งมา หนึ่งหมื่น คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ปีที่สาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ คูณ สิบสอง ก็เท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับ ปีที่สี่ หนึ่งหมื่นสามพัน คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน ปีที่ห้า หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ คูณ สิบสอง ก็เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อย บาทนะครับ เราได้มาแล้วว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับ รวมเป็นเงินนะครับ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ที่จะได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการนำทุกปีเนี่ยมาบวกกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น ห้า ปีสุดท้ายนะครับ ห้า ปีสุดท้ายเงินที่เราได้รับเท่าไหร่นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บวก หนึ่งแสนสองหมื่น บวก หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บวก หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บวก หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับนะมาจากตัวนี้นะครับ เอามาบวกกัน รวมเป็น หกแส เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับนี่คือรายได้หกสิบเดือนสุดท้ายนะครับหรือฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายท้ายที่เอามารวมกันแต่เราจะหาหกสิบเดือนสุดท้ายเฉลี่ยวิธีการหาค่าเฉลี่ยก็คือเอา มาหารหกสิบนะครับเพื่อจะดูว่าค่าเฉลี่ย ส่งเงินสมทบในแต่ละเดือนโดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับมันก็จะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทตัวเลขนี้สามารถนำไปคิดคำนวณนะครับเพื่อหาบำนาญจากประกันสังคมได้เลยวิธีการคิดบำนวนทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีอันนี้ผิดนะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับวิธีการคิดนะครับผมหาส่วนต่างก่อนเอา ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบห้า นะครับเท่ากับส่วนต่าง หก ปี หก ปีไม่หายไปไหนมันกลับมาคูณเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับคือเอา หนึ่งจุดห้า คูณ หก เท่ากับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่ได้อยู่แล้วนะครับบวกอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับเท่ากับ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาทตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่คุณจะได้รับนะครับเป็นเงินบำนาญประกันสังคมไปตลอดชีวิตนะครับด้วยค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายตัวนี้นะครับและจำนวนปีที่ส่งตัวนี้ แปรผันมาเป็นเงินบำนาญตัวนี้นะครับ <coughs> เราไปดูจำนวน <coughs> ขอโทษนะครับเดี๋ยวเราไปดูจำนวนปีกันดีกว่านะครับว่า ขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งเรามาดูจำนวนปีนะครับ ถ้าส่งด้วยเงินฐานเงินสมทบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท <coughs> ด้วยจำนวนปีที่มากขึ้นนะครับหรือน้อยลงจะได้รับบำนาญจากประกันสังคมนะครับเท่าไหร่นะครับผมก็มีตารางนี้มาให้ดูด้วย ทำงานส่งประกันสังคม สามสิบห้า ปีเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบสี่ ปีจะได้เงินบำนาญ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาททำงานส่งประกันสังคม สามสิบสาม ปีจะได้เงินบำนาญ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาททำงานส่งประกันสังคม สามสิบสอง ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบเอ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ ห้าพันเจ็ดสิบแปด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สามสิบ ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันเก้าร้อยห้า บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเก้า ปีจะได้เงินจะได้เงินบำนาญ สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบแปด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเจ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบหก ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันสองร้อยสิบสอง บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ สี่พันสามสิบเก้า บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันแปดร้อยหกสิบหก บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสาม ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันหกร้อยเก้าสิบสาม บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบสอง ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบเอ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา ยี่สิบ ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบเก้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ สามพัน บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบแปด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบเจ็ด ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันหกร้อยห้าสิบสี่ บาท ทำงานส่งประกันสังคมมา สิบหก ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด บาท แล้วก็สุดท้ายทำงานส่งประกันสังคมมา สิบห้า ปีจะได้รับเงินบำนาญ สองพันสามร้อยแปด บาทนั่นเองนะครับ อ่า นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการตอบคำถามนะครับที่ถามมาก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มันเอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วย